มาเบิ่งกันค่ะ ตอนนี้มุ้ยสิเปิดน้ำใส่กับดอกอัญชันแห้งนะคะ มุ้ยเพิ่งล้างไปเมื่อกี้เนาะค่ะ บาดกับผสมน้ำร้อนลงไปนะคะ มุ้ยต้องการสีของอัญชันนั่นเองนะคะ ใส่ไปหลายเติบเลยนะคะ น้ำร้อน ปล่อยเขาอยู่นี่จนกว่าดอกอัญชันนะคะ สิคลายสีออกมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เพื่ออยากจะให้สีเขาเด่นขึ้นนะ น้ำส้มสายชูหนึ่งหยดลงไปเลยค่ะ เมื่อเวลาเขาคลายตัวขึ้นมาแล้วสีเขาสิเด่นชัดกว่าเก่านะคะ เห็นบ่คะ สิเริ่มคลายตัวแล้วนะคะ นี่คือเร่งความเร็วของสีของดอกอัญชันให้คลายตัวได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ น้ำตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิใส่หม่าข้าวนั่นเอง เดี๋ยวไปรอชมกันเลยจ้า รอให้ดอกอัญชันคลายตัวกว่านี้อีกหน่อยเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวประมาณ 1 กิโลนะจ๊ะ ล้างทำความสะอาด ล้างเศษขี้เหี้ยออกซะก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ใดที่มีต้นไม้นะคะ ในน้ำซาวข้าวอย่าถิ่มเด้อค่ะนะคะ เอาไปไว้รดต้นไม้นั่นเองนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มุ้ยก็ต้องได้เทถิ่มนะคะ เพราะว่ามุ้ยเพิ่งรดต้นไม้ไปหว่างเช้านั่นเองเนาะค่ะ ก็น้ำซาวข้าวนี่ล่ะ มันหลายเกินไปแล้วนะคะ กินข้าวคุมื้อคุมื้อเฮาก็ต้องได้เอาไว้เนาะค่ะ ถ้าเอาไว้โดนๆ เขาก็สิเหม็นนะคะ เหม็นเน่านั่นเอง อีกอย่างหนึ่งเนาะ น้ำซาวข้าวเฮานี่ มีคุณประโยชน์หลายอย่างนะคะ บ่ว่าตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เก่าแต่กี้เนาะค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดน้ำมวกไว้สระผมนั่นเองนะคะ เพิ่นสิเอาไว้ประมาณสักสาม เวลาเฮานี่สินึ่งข้าวเนาะ เฮาก็ซาวน้ำถิ่ม นึ่งข้าวแต่ละเทื่อเนาะค่ะ ถ้าครอบครัวใหญ่เพิ่นก็สิซาวน้ำเทื่อละหลายๆ ก็ประมาณ 5 ถึง 6 กิโลเนาะค่ะ ลางครัวเรือนเนาะค่ะ ก็สิประมาณนึ่งอยู่ประมาณส่ำนั้น เพิ่นก็สิกรองเอาน้ำซาวข้าวนี่นะคะ มาต้มใส่กับ มะกรูดนะคะ มะกรูด หั่นเอาแต่เปลือกนะคะ หั่นเอาแต่เปลือก เปลือกนั่นจะไปย่างไฟซะก่อน แล้วก็มาเอาใส่กับไอ้ ต้มใส่กับน้ำซาวข้าวนะคะ นั่นคือเพิ่นเอามาหมักผมก่อนเพิ่นสิสระผมนั่นเองนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้น บ่ให้ผมหงอกเร็วนะคะ เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ แต่ว่าโตมุ้ยเองบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อนะคะ สิได้ลองเบิ่งอยู่ค่ะ แล้วก็ผมสินิ่มลื่นนะคะ นี่คือมุ้ยรินน้ำทิ้งแล้วนะคะ คุณประโยชน์หลายเหลืออีหลีเลยค่ะ หลังจากเฮาล้างทิ้งไปแล้วนะคะ สักพักหนึ่งแล้ว บาดนี้เฮาก็มากรองดอกอัญชันออกนะคะ จากน้ำร้อนที่เราแช่ไว้เมื่อกี้ แต่ว่ายังเหลือเศษอัญชันนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือจะแช่ข้าวนะคะ ทิ้งไว้เลยค่ะ บาดนี้สีข้าวสิออกมาสวยนะคะ เบิ่ง จั่งเอาจั่งซี้นะคะ นี่คือมุ้ยจะแช่ทิ้งไว้เลย หลังจากนั้นเราก็เอาไปซาวน้ำทิ้งแล้วก็นึ่งได้เลยนะคะ ใส่ระยะเวลา โอ้ยเนาะ ประมาณ 45 นาทีนะคะ ในการที่เฮาสิแช่ไว้ตรงซี้เนาะค่ะ เพราะหยังแค่แช่ส่ำนั้น เพราะว่าเราแช่ด้วยน้ำอยากค่อนข้างจะร้อนแหน่จักหน่อยนะคะ ไม่ได้อุ่นเลยนะคะ ร้อนแหน่จักหน่อย บัดเวลาแช่จั่งซี้แล้วนะ ข้าวเขาสินิ่มเร็วนั่นเองนะคะ เฮาสามารถเอาไปนึ่งได้เลยนะคะ เห็นบ่คะ แต่ขนาดเอาแช่ไว้ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้ว มันเริ่มกินสีข้าวเข้าไปแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่มุ้ยพยายามลองคิดค้นสูตรอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มุ้ยก็ได้เอาออกมาใช้แล้วนะคะ ใช้งานได้แล้วนะคะ อีกประมาณ 45 นาที เดี๋ยวเราเอาเข้าไปนึ่งกันจ้า โอเคนะคะ หลังจากเฮาแช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นอยู่บ่คะ ข้าวสิเป็นสีนี้นะคะ สีอยากออกน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆหน่อยนะคะ ล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮามาซาวน้ำทิ้งเนาะค่ะ โดยที่เฮาใส่หมวดซิกนั่นเองนะคะ ก็จะเยอะพอสมควรนะคะ ถึงจะลืมกะปริมาณนั่นเองนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ข้าวเฮาก็สิเห็นได้ชัดเนาะค่ะว่าเขาเป็นสีใด เดี๋ยวไปพ้อกันตอนหลังจากการนึ่งเลยจ้า มาเบิ่งค่ะ นี่คือวิธีหุงข้าวตอนนี้ เอาละค่ะ มาเบิ่งนะคะ เห็นบ่ค่ะ ข้าวสีสวยเลยนะคะ แล้วก็นิ่ม อุ้ย ควันออกตวดๆ จ้ะ นี่ล่ะค่ะ คือวิธีการเฮ็ดให้สีข้าวเฮาจับโตดีนั่นเองนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่มารับชมนะคะ บ๊ายบายจ้า